โอเคครับหลังจากที่ Pacer ที่ 4 เราก็มา Pacer ที่ 5 ครับวันนี้ <laughs> ทีมลุยหน้าดูเลยตั้งแต่เช้านะครับคุณวันกับดาบสนัน วันนี้มาเจอ พระเอกรูปหล่อของเราครับชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรนะฮะ นะชื่อนะโอ้พี่นะเป็นชาวกัมพูชานะครับเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มที่ขยันมาเปิด ร้านเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวใครอยากมาซื้อเสื้อกันหนาวมาที่นี่นะครับมาร้านคุณนะครับกำลังจะเป็น Pacer moomall ของเราครับเนี่ยวันนี้เราไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันเลยนะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่8 โมงเช้าแต่สู้ๆนะสู้ๆเอาสู้ๆยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันเลยครับแต่ว่าเราก็มีความสุขนะครับบนความที่เรามาบอกต่อให้กับ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชาวกัมพูชาเป็นเพื่อนไทยเราโอเคนะครับเราไม่ได้แบ่งชนชั้นนะครับก็เดี๋ยวจะรายงานต่อนะครับอยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอดทนครับสู้ๆนะครับ
สู้
ครับ
ค่ะ